ล้มบนฟูก มุมมืดขายตรง คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหม ที่จงรักภักดีกับสินค้า ปกป้องรักษาชื่อเสียงของบริษัท ออกหน้ารับประกันความมั่นคงในธุรกิจให้กับทีมงานแทนบริษัท ทำอย่างกับตัวเองเป็นเจ้าของกิจการ หวังเพื่อให้เกิดทีมงานเติบโตอย่างยั่งยืน แต่สุดท้ายบริษัทกลับอ้างเหตุโน่นนี่นั่น ปิดบริษัทหนีไปดื้อๆเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงในวงการขายตรงหรือธุรกิจเครือข่าย ที่ส่วนใหญ่เกิดจากการที่เจ้าของกิจการทุนไม่หนา สายป่านไม่ยาว อาศัยเงินลงทุนจากนักธุรกิจ หรือลูกค้ามาซื้อสินค้า แล้วนำเงินนั้นไปหมุนซื้อสินค้าจากโรงงานผลิตเป็นเงินเชื่อ บริษัทแบบนี้มักมีปัญหาในเรื่องการสั่งซื้อสินค้าที่ต้องให้นักธุรกิจจ่ายเงินก่อนแบบ pre-order แล้วได้สินค้าในภายหลัง บางครั้งต้องรอเป็นเดือน หรือหนักกว่านั้นอาจต้องนานนับปี เข้าลักษณะเป็นการลงทุนแบบจับเสือมือเปล่า ถ้ากระแสเงินสดหมุนได้ทันก็โชคดีไป ไม่มีอะไรสะดุด แต่ถ้าโชคร้ายเกิดปัญหา ก็อาจพาบริษัทล้มไม่เป็นท่าไปเลยก็มี ที่หนักไปกว่านั้น มีเจ้าของกิจการบางราย ตั้งใจที่จะเปิดบริษัทเพื่อระดมทุนโดยเฉพาะ อย่างที่เรียกกันในวงการว่าเปิดเพื่อปิด เป็นการเปิดบริษัทเพื่อหวังดูดเงินจากนักธุรกิจ ให้นำเงินมาลงทุนในระยะสั้น จัดโปรโมชั่นหรือแพ็กเกจให้ผลตอบแทนล่อใจ ให้คนแห่มาลงทุนในระยะแรกๆ พอสะสมทุนได้ระยะหนึ่ง ก็จะวางแผนปิดบริษัทหอบเงินหนีไป โดยใช้เล่ห์เหลี่ยมทางธุรกิจในรูปแบบต่างๆ เช่น เริ่มปรับ PV เปลี่ยนแผนธุรกิจให้จ่ายน้อยลง ลดคุณภาพสินค้า หรือหาผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีอย.มาจำหน่าย หรือไม่จ่ายโบนัสตามแผนธุรกิจเอาดื้อๆ เหมือนเป็นการสร้างเงื่อนไขให้ต้องปิดตัวลงแบบล้มบนฟูก ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับนักธุรกิจไม่ต่างกับขบวนการแชร์ลูกโซ่ นี่คือมุมมืดในวงการขายตรงหรือธุรกิจเครือข่ายที่ยังมีอยู่จริง ดังนั้นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คุณอยู่รอดปลอดภัยในธุรกิจนี้ได้ก็คือการแสวงหาความรู้ครับ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย ติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่รู้ได้รวยดีที่นี่ครับ